ขีดขีดขีด กระแสฟุตบอลทีมชาติไทยวันนี้ร้อนแรงตั้งแต่เช้าตรู่ หลังจากประกาศยืนยันโปรแกรมแข่งขันนัดสำคัญที่หลายคนรอคอย ไทยเตรียมลงสนามปะทะมัลดีฟส์ในเกมที่ถูกจับตามองทั่วภูมิภาค ไม่ใช่เพียงเพราะเป็นการแข่งขันฟุตบอล แต่เพราะบรรยากาศโดยรอบเต็มไปด้วยดราม่า ความคาดหวังเสียงวิพากษ์วิจารณ์และการที่แฟนบอลอาเซียนจำนวนมากออกมาพูดถึงเหตุการณ์ที่กัมพูชาถูกโจมตีอย่างหนักเรื่องความวุ่นวายต่างๆในซีเกมที่ผ่านมาจนกลายเป็นสีสันของทัวร์นาเมนต์ที่ถูกพูดถึงในโลกออนไลน์ตลอดทั้งวัน การแข่งขันไทยพบมัลดีฟส์ในครั้งนี้จึงไม่ได้เป็นแค่เกมฟุตบอล แต่มันคือการพิสูจน์ความพร้อมของทีมชาติไทย การแสดงศักยภาพของนักเตะดาวรุ่ง และยังเป็นพื้นที่ที่แฟนบอลใช้ระบายความรู้สึกต่อบรรยากาศอาเซียนที่กำลังเดือดจัดอยู่ในขณะนี้ ทีมชาติไทยลงซ้อมกันตั้งแต่เช้า บรรยากาศเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นจริงจัง นักเตะทุกคนมีท่าทีตั้งอกตั้งใจอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะกลุ่มตัวหลักที่โค้ชให้ความไว้ใจ ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นแนวรุกที่พร้อมทะลุทะลวงตั้งแต่เริ่มเกม หรือผู้เล่นแนวรับที่กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มดีต่อเนื่อง ความคาดหวังจากแฟนบอลไทยสูงมาก เพราะมัลดีฟส์แม้จะไม่ได้เป็นทีมระดับท็อปของเอเชีย แต่ก็มีสไตล์การเล่นที่น่ากลัว พวกเขามักจะเล่นเกมรับแน่นและอาศัยจังหวะสวนกลับที่รวดเร็ว ซึ่งสร้างปัญหาให้หลายทีมในภูมิภาคมาแล้ว ไทยจำเป็นต้องเล่นด้วยสมาธิและไม่ประมาทแม้แต่นาทีเดียว การซ้อมเน้นไปที่จังหวะต่อบอลเร็ว การเพรสซิ่งตั้งแต่แดนบนและการหาจังหวะหลุดเข้าไปทำประตูให้ได้ตั้งแต่ต้นเกมเพื่อกดดันคู่แข่ง ในโลกออนไลน์แฟนบอลพูดถึงเกมนี้อย่างดุเดือด ประเด็นหนึ่งที่ถูกพูดถึงมากคือการที่แฟนบอลอาเซียนจำนวนมากออกมาวิพากษ์วิจารณ์กัมพูชาหลังเกิดเหตุการณ์ในซีเกมที่ถูกมองว่ามีความไม่เป็นกลางหลายอย่าง ทั้งเรื่องกรรมการความล่าช้าในการจัดการแข่งขันและปัญหาเบ็ดเตล็ดอื่นๆ จนแฟนบอลจากหลายประเทศอย่างเวียดนาม มาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย และแม้แต่ฟิลิปปินส์ต่างพร้อมใจกันวิจารณ์อย่างต่อเนื่อง ชนิดที่เรียกได้ว่า อาเซียนด่ายับเขมร เพราะมองว่าการจัดงานเต็มไปด้วยข้อผิดพลาดที่ไม่ควรเกิดขึ้นในระดับนานาชาติ ความวุ่นวายนี้ส่งผลต่อภาพลักษณ์ของภูมิภาคไปพร้อมกับทำให้เกมไทยพบมัลดีฟส์วันนี้ยิ่งถูกจับตามอง เพราะหลายคนต้องการดูว่าบรรยากาศรอบตัวทีมชาติไทยจะถูกกระทบหรือไม่ ขณะที่โค้ชทีมชาติไทยออกมาให้สัมภาษณ์ด้วยน้ำเสียงมั่นใจว่า การพบมัลดีฟส์นัดนี้ทีมไทยพร้อมเต็มร้อย และนักเตะทุกคนมีแรงกระตุ้นมหาศาลจากการสนับสนุนของแฟนบอล แม้จะมีดราม่าล้อมรอบการแข่งขันในซีเกมที่ผ่านมา แต่โค้ชยืนยันว่าทีมไม่สนใจสิ่งเหล่านั้น ทีมจะโฟกัสกับเกมตรงหน้าเท่านั้น อย่างไรก็ตามสื่อหลายสำนักต่างรายงานว่า นักเตะบางคนก็ได้เห็นข้อความในโลกโซเชียลและรู้สึกว่าแรงกดดันมีมากขึ้นกว่าเดิม โดยเฉพาะนักเตะดาวรุ่งที่เพิ่งลงเล่นในนามทีมชาติไทยไม่นาน การลงสนามในบรรยากาศตึงเครียดแบบนี้ทำให้หลายคนรู้สึกว่าต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้มากกว่าเดิม สำหรับมัลดีฟส์พวกเขาเดินทางมาพร้อมความมั่นใจไม่น้อย แม้จะเป็นรองไทยในแทบทุกด้านแต่ทีมนี้มีจุดแข็งที่แฟนบอลไทยรู้ดี นั่นคือความมุ่งมั่นและความวินัยในเกม ปกติมัลดีฟส์จะเล่นแบบตั้งรับลึก ใช้จำนวนผู้เล่นปิดพื้นที่และบีบให้คู่แข่งเล่นอย่างอึดอัด จากนั้นจึงอาศัยความเร็วของกองหน้าในการสวนกลับ หากไทยเสียสมาธิเพียงครั้งเดียวก็อาจโดนลงโทษได้ทันที ดังนั้นเกมนี้แฟนบอลจำนวนมากจึงเตือนกันว่าอย่าประมาท ทีมไทยต้องเล่นด้วยความเฉียบคมและไม่เปิดโอกาสให้คู่แข่งได้ตั้งเกมง่ายๆ เพราะมัลดีฟส์เป็นทีมที่พร้อมจะฉวยโอกาสทุกวินาที ขณะที่ฝั่งแฟนบอลไทยในโซเชียลเต็มไปด้วยความคึกคัก หลายคนพูดถึงความหวังที่อยากเห็นทีมไทยยิงนำเร็วเพื่อคุมเกมให้อยู่หมัด ขณะเดียวกันก็มีความกลัวว่าหากเกมตึงเกินไป ความกดดันอาจทำให้รูปเกมเสียทรง ในสื่อคอมเมนต์จำนวนมากมีการพูดถึงเรื่องดราม่ากัมพูชาอย่างต่อเนื่อง เปรียบเทียบกับการจัดการแข่งขันของไทยในอดีต บางคอมเมนต์ถึงกับบอกว่าอยากให้ทีมไทยเล่นอย่างโหดใส่มัลดีฟส์เพื่อแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของฟุตบอลไทยในภูมิภาค บางคนบอกว่านี่คือโอกาสที่จะสยบเสียงวิจารณ์ทั้งหมดเพื่อประกาศศักดาในเวทีอาเซียนอีกครั้งหนึ่ง ทางด้านสมาคมฟุตบอลเองก็มีการปล่อยคลิปปลุกใจก่อนเกม นักเตะและแฟนบอลถูกนำเสนอผ่านภาพความทรงจำในอดีตที่ทีมชาติไทยเคยสร้างผลงานอันยอดเยี่ยม ความสำเร็จในอดีตถูกนำมาย้ำเตือนว่าไทยยังคงเป็นหนึ่งในทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในภูมิภาค และการเจอคู่แข่งที่ดูเป็นรองอย่างมัลดีฟส์จะต้องไม่พลาดเด็ดขาด กระแสเหล่านี้ช่วยสร้างบรรยากาศก่อนเกมให้ยิ่งเดือดขึ้นไปอีก ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่าแฟนบอลไทยจำนวนมากคาดหวังให้ผู้เล่นหน้าใหม่โชว์ผลงานในเกมนี้ โดยเฉพาะกองหน้าดาวรุ่งที่กำลังเป็นที่พูดถึงในโซเชียล หากเขาทำประตูได้ในเกมสำคัญแบบนี้ ความมั่นใจของทั้งทีมและแฟนบอลจะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล ขณะเดียวกันผู้รักษาประตูของไทยก็ถูกจับตามอง เนื่องจากมัลดีฟส์มักจะยิงได้ในเกมที่คู่แข่งเล่นพลาด ดังนั้นผู้รักษาประตูต้องมีสมาธิตลอดเวลา ข้อผิดพลาดเล็กน้อยอาจทำให้เกมนี้ยุ่งยากขึ้นทันที ขณะที่ในฝั่งมัลดีฟส์นักเตะหลายคนให้สัมภาษณ์ว่าพวกเขาไม่ได้กังวลกับเสียงวิจารณ์หรือบรรยากาศรอบตัวที่แฟนบอลไทยกดดัน ผู้เล่นมัลดีฟส์บอกว่าพวกเขาเตรียมรับมือกับแรงกดดันตั้งแต่ก่อนเดินทางมาแล้ว และคาดว่าจะเจอบรรยากาศไม่เป็นมิตรอยู่แล้วในเกมวันนี้ พวกเขาจะเล่นตามแท็กติกของทีมให้ดีที่สุด และหวังว่าจะสามารถทำให้แฟนบอลไทยเงียบลงได้หากสามารถสร้างเซอร์ไพรส์ได้ในเกมนี้ เกมนี้ยังถูกจับตามองเป็นพิเศษเพราะเป็นการแข่งขันที่เกิดขึ้นหลังจากเทพีกระแสดราม่าในซีเกมที่ผ่านมา ที่แฟนบอลอาเซียนรวมตัวกันวิจารณ์กัมพูชาแบบไม่ยั้ง เรื่องการตัดสินที่ถูกมองว่าไม่เป็นธรรม การจัดระบบที่มีปัญหารวมไปถึงประเด็นที่ผู้เล่นหลายชาติไม่พอใจกับความไม่เป็นมืออาชีพในบางส่วน ผลคือโลกออนไลน์ตลอดทั้งสัปดาห์เต็มไปด้วยโพสต์เชิงเหน็บแนม เสียดสีและด่าทออย่างรุนแรง ซึ่งกลายเป็นความเดือดที่ส่งแรงมาถึงการแข่งขันไทยพบมัลดีฟส์โดยอ้อม เพราะแฟนบอลทั้งภูมิภาคกำลังจับตาดูว่าทีมไทยในฐานะชาติแกร่งของอาเซียนจะทำผลงานได้ดีเพียงใดในบรรยากาศกดดันเช่นนี้ การวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญชี้ว่า ทีมชาติไทยเหนือกว่ามัลดีฟส์เกือบทุกด้าน ทั้งความสามารถเฉพาะตัวแท็กติกความลึกของขุมกำลังและประสบการณ์ในเกมระดับนานาชาติ แต่สิ่งที่หลายคนกังวลคือความกดดันมหาศาลที่กำลังรายล้อมทีม บรรยากาศโซเชียลที่ดุเดือดอาจส่งผลต่อความนิ่งของผู้เล่นไทย หากไทยยิงไม่ได้ในช่วง 30 นาทีแรกบรรยากาศอาจตึงขึ้นเรื่อยๆ และส่งผลต่อสมาธิของทีมอย่างชัดเจน อีกทั้งมัลดีฟส์เป็นทีมที่ถ้าเจอโอกาสแม้เพียงครั้งเดียว พวกเขาก็พร้อมจะทำประตูทันทีทำให้เกมนี้ไม่ใช่งานง่ายอย่างที่หลายคนคิด แฟนบอลจำนวนมากเรียกร้องให้ไทยเน้นเกมรุกตั้งแต่เริ่มเกม ใช้ความเหนือกว่าบดขยี้คู่แข่งให้เร็วที่สุด ห้ามผ่อนเกมและต้องยิงประตูเพื่อเปิดพื้นที่ให้เล่นง่ายขึ้น การทำประตูเร็วจะช่วยลดความกดดันทั้งหมดและทำให้เกมไหลลื่นมากขึ้น แต่อย่างไรก็ตามโค้ชของไทยเองก็ระบุว่าไม่อยากให้ผู้เล่นเร่งเกินไปจนเสียรูปเกม จุดสำคัญคือความนิ่งและการเล่นตามแผนอย่างมีวินัย การเร่งเกินไปอาจเปิดช่องให้มัลดีฟส์สวนกลับและสร้างปัญหาได้ ในช่วงบ่ายก่อนเกมสื่ออินโดนีเซียและเวียดนามหลายสำนักรายงานข่าวเกี่ยวกับการแข่งขันไทยพบมัลดีฟส์พร้อมทั้งกล่าวถึงดราม่ากัมพูชาที่แฟนบอลอาเซียนกำลังพูดถึงหนักมาก โดยส่วนใหญ่ระบุว่าเกมไทยวันนี้น่าจะเป็นจุดที่ทำให้แฟนบอลในภูมิภาคกลับมามีความสุขอีกครั้งหลังผ่านช่วงดราม่าแบบไม่หยุดหย่อน หลายสำนักมองว่าการที่อาเซียนพร้อมใจกันตำหนิกัมพูชาทำให้ไทยกลายเป็นตัวแทนที่แฟนบอลหลายชาติส่งกำลังใจให้โดยอ้อม ประกอบกับไทยมีชื่อเสียงด้านฟุตบอลที่มั่นคงมากกว่าทำให้ทุกสายตามาจับจ้องเกมนี้มากกว่าปกติ ใกล้ถึงเวลาแข่งขันแฟนบอลเริ่มทยอยเข้าสู่สนามบรรยากาศคึกคักเป็นพิเศษมีเสียงเชียร์ดังจากทุกทิศทางหลายคนมาเพื่อดูฟอร์มของไทยขณะที่บางคนมาด้วยความหวังว่าจะเห็นทีมชาติไทยยิงขาดเพื่อเรียกความมั่นใจกลับคืนมา แฟนบอลบางส่วนถือป้ายล้อเลียนกัมพูชา บางส่วนใส่เสื้อทีมชาติไทยพร้อมธงชาติเป็นสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจ ภาพรวมทั้งหมดทำให้รู้สึกว่าการแข่งขันครั้งนี้ไม่ได้เป็นแค่เกมธรรมดา แต่คือศึกที่เต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกและสายตาจากทั้งภูมิภาคที่เฝ้ามองอย่างใกล้ชิด เมื่อผู้เล่นทั้งสองทีมอบอุ่นร่างกายเสร็จ เสียงเชียร์ดังขึ้นเรื่อยๆความกดดันถูกดันขึ้นไปจนเกือบทะลุขีด นักเตะไทยหลายคนมีแววตาแห่งความมุ่งมั่นอย่างเห็นได้ชัด พวกเขารู้ดีว่าทุกความผิดพลาดอาจถูกขยายใหญ่ในโลกออนไลน์ แต่ขณะเดียวกันหากทำผลงานได้ดี เกมนี้จะกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่สร้างความมั่นใจให้ทีมชาติไทยอย่างมหาศาล และนี่คือภาพรวมทั้งหมดของบรรยากาศก่อนเกมที่เต็มไปด้วยความเดือด ความหวังความกดดันและความภูมิใจที่แฟนบอลไทยมีต่อทีมรักของพวกเขา ทุกอย่างพร้อมแล้ว เหลือเพียงเสียงนกหวีดเริ่มเกมเท่านั้นที่จะกำหนดว่าคืนนี้แฟนบอลไทยจะได้ฉลองชัยชนะสุดยิ่งใหญ่ หรือจะต้องเจอกับความช็อกที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น